จักรยานยนต์สามพ่อแม่ลูกล้ม ถูกรถยนต์วิ่งตามมาทับ สองพ่อแม่เสียชีวิต ขณะเด็กเจ็ดขวบรอด สองวัยรุ่นขับรถจักรยานยนต์ชนรถกระบะขณะเลี้ยวได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ขณะตำรวจเกาะช้างรวบพ่อค้ายาไอซ์ ยาบ้าพร้อมของกลาง สารภาพรับมาจากเอเย่นมาขายบนเกาะช้าง และสารธรรมวันอาทิตย์กับพระศักดาสุนทโร ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี ดอทคอม
สนับสนุนข่าวโดยสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด คมนาคมปลอดภัย สังคมไทยเป็นสุข โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด
จักรยานยนต์ล้มถูกเก๋งที่วิ่งตามมาเหยียบรถแหลก ตายสอง เด็กหญิง เจ็ดขวบเจ็บหนัก เมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสิบนาที วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อาสาสมัครกู้ภัยเขตอำเภอเขาสมิง ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่ามีอุบัติเหตุระหว่างรถยนต์และรถจักรยานยนต์ ที่บนถนนสุขุมวิทขาเข้าเมือง บริเวณหน้าร้านวิรัตฟาร์มหมู่ห้า บ้านดงกลาง ตำบลเขาสมิง อำเภอเมืองจังหวัดตราด เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่าโนวา สีน้ำเงิน หมายเลขทะเบียนกไก่ต่อเต่านอหนู สามแปดแปด ตราด สภาพแหลกทั้งคัน ห่างกันไปเล็กน้อยพบศพผู้เสียชีวิตเป็นหญิงหนึ่งคน ส่วนคนเจ็บที่มีอาการสาหัสเป็นชายหนึ่งคน และเด็กหญิงวัยประมาณเจ็ดขวบหนึ่งคน เจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงนำตัวส่งโรงพยาบาลเขาสมิง ต่อมาได้รับแจ้งว่าชายผู้ได้รับบาดเจ็บได้เสียชีวิตลงแล้ว ซึ่งผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตคาดว่าน่าจะเป็นพ่อแม่ลูกกัน ห่างไปประมาณ สามสิบ เมตร พบรถเก๋งยี่ห้อโตโยต้าอัลติสสีขาว หมายเลขทะเบียนกไก่จอจาน เก้าหนึ่งเจ็ดสาม จันทบุรี ตะแคงอยู่ในร่องน้ำข้างถนน ทราบชื่อคนขับต่อมาว่า นางสาวสุรินทร์สุทธิวารี อายุ สามสิบห้า ปี อยู่บ้านเลขที่ สามสิบสอง หมู่ สาม ตำบลท่ากุ่ม อำเภอเมืองจังหวัดตราดต่อมาร้อยตำรวจโทปรัชญาพินรัตน์ ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเขาสมิง อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราด ได้เดินทางมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ และจากการสอบถามนางสาวสุรินทร์ ทราบว่าได้กลับจากจังหวัดจันทบุรี หลังเข้ารับการอบรมการขายประกันของบริษัทประกันแห่งหนึ่ง ซึ่งเมื่อรถวิ่งพ้นโค้งมาพบว่ามีรถจักรยานยนต์วิ่งอยู่ด้านหน้าในระยะห่างพอประมาณ ปรากฏว่ารถจักรยานยนต์คันดังกล่าวเกิดเสียหลักเพราะหลบแหล่งน้ำ ประกอบกับระดับถนนที่มีความต่างกัน ทำให้รถจักรยานยนต์ล้มลง ตนหลบไม่ทันจึงชนและเหยียบเข้า พร้อมลากไปไกลกว่า หนึ่งร้อย เมตร และรถเก๋งก็ตกลงไปในร่องน้ำดังกล่าว เจ้าหน้าที่เรือนจำตราดขับรถกระบะรอเลี้ยวถูกรถจักรยานยนต์ชน ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองราย เมื่อวานนี้บริเวณร้านวิเชียรค้าของเก่าตำบลหนองเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดตราด เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้รับแจ้งสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดว่ามีอุบัติเหตุรถยนต์และรถจักรยานยนต์ชนกัน ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองราย ทราบชื่อต่อมาว่าเด็กหญิงดลยา ดิดจำรัดอายุ สิบสี่ ปี และเด็กหญิงกมลวรรณ เรือนนาม ซึ่งบาดเจ็บเล็กน้อย เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดปฐมพยาบาลรักษาอาการบาดเจ็บต่อไปขณะที่รถจักรยานยนต์หมายเลขทะเบียนของผู้ได้รับบาดเจ็บด้านหน้าได้รับความเสียหาย ส่วนคู่กรณีชื่อนายชัยนรงค์โสมาเกต เจ้าหน้าที่เรือนจำกลางจังหวัดตราด เจ้าของรถยนต์กระบะหมายเลขทะเบียนบใบไม้จอจาน เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์ ตราด ซึ่งด้านขวาถูกชนจนยุบสอบถามจากนายชัยนรงค์ทราบว่าตนเองกำลังนำของเก่ามาขายในร้านขายของเก่า เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุตนเองได้เปิดไฟเลี้ยวขวาเพื่อเลี้ยวเข้าร้านขายของเก่า ระหว่างนั้นรถจักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บ ซึ่งได้ขี่ตามหลังมาไม่ทันระวัง จึงชนกันขึ้น และมีผู้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าว ซึ่งหลังเกิดเหตุนายชัยนรงค์ยอมชดใช้ความเสียหายและค่ารักษาพยาบาลให้แก่ผู้ได้รับบาดเจ็บ
เข้ามาทางตรง ผมจะเลี้ยว ผมเปิดไฟเลี้ยวไปแล้ว
ตำรวจเกาะช้างรวบพ่อค้ายาไอซ์รายใหญ่ขณะเตรียมส่งยาบ้ายาไอซ์ ที่สถานีตำรวจภูธรเกาะช้างอำเภอเกาะช้างจังหวัดตราด พันตำรวจเอกกฤษสิริประเสริฐโชคผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเกาะช้างจังหวัดตราด
ก็เป็นเครือข่ายที่เดิมเนี่ยเป็นเครือข่ายที่สร้างมาจาก
พันตำรวจโทไพฑูรย์แสวงศักดิ์รองผู้กำกับการปราบปราม
เรือนจำ ย้ายจากเรือนจำแล้วก็ รักษาที่เรือนจำ
พันตำรวจโทชวินมัธยมานันท์ สวสส ได้เข้าร่วมแถลงการจับกุมนายสมเกียรติกุลรัตน์อายุ สามสิบสี่ ปี อยู่บ้านเลขที่ เก้าสิบห้าทับเจ็ด หมู่ ห้า ตำบลสำนักทอง อำเภอเมืองจังหวัดระยอง พร้อมด้วยของกลางยาเสพติด ซึ่งเป็นยาบ้าชนิดสีส้ม อยู่ในถุงพลาสติกใสแบบถุงยาจำนวน สิบห้า เม็ด ยาไอซ์บรรจุในถุงพลาสติก สิบสอง ซอง รวมน้ำหนัก สิบสองจุดศูนย์สามกรัมเงินสดจำนวนหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทอุปกรณ์ในการเสพยา
แล้วก็เป็นเครือข่ายที่เดิมเนี่ยเป็นเครือข่ายที่สร้างมาจาก เรือนจำ
สอง ชุด สมุดเงินฝากจำนวนสามเล่ม
ย้ายจากเรือนจำแล้วก็
ซึ่งมีเงินหมุนเวียนนับแสนบาทโทรศัพท์มือถือ
รักษาที่เรือนจำ ยาบ้าก็รับยา
หนึ่งเครื่อง แท็บเล็ต หนึ่ง เครื่อง ทั้งนี้สืบเนื่องจากการสืบว่าจะมีการนำยาเสพติดขึ้นไปส่งให้แก่ลูกค้าที่สั่งซื้อบนเกาะช้างในช่วงเช้า เจ้าหน้าที่สืบสวนสถานีตำรวจภูธรเกาะช้าง จึงได้วางแผนกระจายกำลังไปคอยดักซุ่ม รอจนเรือเฟอร์รี่เข้าเทียบท่าบริเวณอ่าวสับปะรดฝั่งเกาะช้าง ซึ่งได้พบกับรถยนต์ต้องสงสัยกำลังขึ้นจากเรือเฟอร์รี่ ซึ่งเป็นยี่ห้อมิตซูบิชิไททันโฟร์วีลสีขาว หมายเลขทะเบียนกไก่บใบไม้ห้าสามศูนย์หกระยอง ตรงตามที่ได้รับรายงานจากสายลับ
ขยาย
จึงรีบสกัดและแสดงตัวเข้าจับกุม
ที่
โดยมีนายสมเกียรติเป็นผู้ขับรถมาเพียงคนเดียวและได้มีการตรวจค้นพบของกลางทั้งหมด
ของภายใน ร่วม
นั้นซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋าสีน้ำตาลซึ่งวางอยู่ภายในรถ
พร้อมกับทีมงาน จากการสืบสวนจนทราบว่านายสมเกียรติคุณนั้น
จากการสอบสวนผู้ต้องสงสัยให้การรับสารภาพว่าได้ซื้อยาเสพติดยาบ้าและยาไอซ์มาจาก
มีบ้านอยู่แถว ระยองเนี่ย ได้นำยาเสพติด เกาะช้าง
เอเย่นรายหนึ่งในจังหวัดชลบุรี
ได้ร่วมกันวางแผน จับกุม
ในราคาเม็ดละ สองร้อยห้าสิบ บาท
รายนี้คือนายสมเกียรติรับแล้วก็รับว่านะ
และกำลังจะนำไปส่งต่อให้เอเย่นที่เกาะช้าง ตามที่มีการสั่งซื้อทางโทรศัพท์ ซึ่งได้ถูกตำรวจรวบตัวไว้ก่อนหน้านี้ ซึ่งจะขายให้ในราคาเม็ดละ สามร้อยห้าสิบ บาท โดยจำหน่ายบนเกาะช้างในราคาเม็ดละ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ บาท ส่วนยาไอซ์รับมาในราคากรัมละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ส่งเอเย่นที่เกาะช้างได้ในราคา สองพันห้าร้อย บาท จำหน่ายลูกค้าใน
ก็เป็นเครือข่ายที่เดิมเนี่ยเครือข่ายที่รับการนำยา
ราคากรัมละสี่พันบาท ซึ่งจากข้อมูลในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจยังได้ทราบว่าผู้ต้องหารายดังกล่าวได้ลักลอบนำยาเสพติดเข้ามาในพื้นที่หลายครั้งแล้ว
เรือนจำ ที่เรือนจำ
และยังเป็นเครือข่ายเดียวกันกับที่มีการสั่งซื้อยาเสพติดจากในเรือนจำ และมีพฤติกรรมทั้งเสพและจำหน่าย โดยกลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่บนเกาะช้างจะเป็นคนทำงานกลางคืน ที่ปัจจุบันกำลังต้องการและนิยมแพร่ระบาดอยู่ในวงกว้าง ในหมู่ของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ที่ถึงแม้จะมีราคาสูงขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็ยังมีความต้องการต่อเนื่อง ตำรวจจึงได้ตั้งข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งไว้ในครอบครอง เพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย และนำตัวส่งพนักงานสืบสวน เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เอ้ยเมาแล้วครับ ไม่กลัวโดนตำรวจจับเหรอ
ดูเนี่ยตำรวจอยู่ตรงนี้
อ่า
เราก็อ้อมมาตรงนี้ เข้าใจนะ
เข้าใจครับ เราตั้งด่านอยู่ตรงนี้เขาหนีมาทางนี้ เราก็ย้ายมาดักตรงนี้ ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้อง ลุย
เมาแล้วขับ ถูกปรับถูกจับคุมประพฤติ
ขอเจริญพรญาติโยม ที่ชมรายการธรรมะในวันนี้ทุกๆท่าน วันนี้อากาศเป็นยังไงบ้าง ก็คิดว่านะชาวสวนชาวไร่ชาวนาของเรา ในแต่ละวันนี้ก็คงจะ คงจะหนักใจในเรื่องของราคาข้าวของอยู่เหมือนกัน ราคาของบางคนเนี่ยก็บอกว่าแหมฉันก็เหนื่อยเกือบตายนะท่านนะ เงาะแต่ละปีกว่าจะได้แหมมังคุดแต่ละปีแงนคอเนี่ยใครไม่เคยไปเก็บมังคุดเนี่ยไม่รู้เราไอ้แงนคอแล้วน้ำมังคุดมันย้อยใส่ตาเนี่ย มันเป็นยังไง แต่สุดท้ายฉันก็ก็คุมราคาเองไม่ได้นะท่าน ทำเกือบตายแต่สุดท้ายคนที่มาชี้ราคาก็คือพ่อค้าคนกลางทั้งหมด เออก็หนักใจ ยางพาราก็เหมือนกันขายน้ำยางเขาก็บอกว่าเออเปอร์เซ็นต์เท่านี้นะเปอร์เซ็นต์เท่านี้ฉันก็เชื่อเขานะซึ่งฉันก็ไม่มีมาตรฐานวัดว่าจริงๆแล้วเปอร์เซ็นต์น้ำยาง มันคือยังไง อะไรคือมาตรฐานที่ถูกต้อง ก็เลยไม่กล้าที่จะขายน้ำยาง ก็เลยไปทำขี้ยางพอไปทำขี้ยางขายปั๊บอ้าวในส่วนของการอนุรักษ์ธรรมชาติก็ทราบดีว่าน้ำกรดหยอดลงไปมันก็รดต้นยางบ้างอะไรบ้างดินก็ขาดความสมดุล ประเทศญี่ปุ่นนะแผ่นดินไหวแต่เมืองไทยแผ่นดินไม่ค่อยจะไหวแล้วบอกอืมแย่ปลูกอะไรก็ไม่ค่อยจะขึ้น บางทีเพราะปุ๋ยเคมีนะเพราะน้ำกรดเพราะอะไรต่างๆเหล่านี้แหละ ที่ทำให้ รู้สึกว่าแผ่นดินบ้านเราไม่ค่อยจะดี นี่คือคำบ่นของญาติโยมหลายๆท่านเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรกร จริงๆนั่นก็คือความทุกข์ละโยมเป็นธรรมะข้อแรกในอริยสัจสี่ ที่เป็นความจริงที่ใครๆก็ต้องเจอกันในเรื่องของทุกข์ ทุกข์ไม่สบายใจไม่สบายกาย ไม่มีเงินใช้ก็ไม่สบายกาย ไม่มีเงินใช้อยากได้แต่ไม่อยากแต่ได้ไม่สมใจอยากอ่ะก็ไม่สบายใจ ข้อนี้ พระพุทธเจ้าสอนให้รู้จักสาวหาเหตุ เหตุมาจากไหน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตรัสประโยคหนึ่งว่า ถ้าเราติดกระดุมเสื้อเม็ดแรกผิด เม็ดต่อไปมันจะเป็นยังไงโยม เม็ดต่อไปก็จะผิดตามถูกต้อง เม็ดต่อไปจะผิดตามเพราะติดกระดุมเสื้อเม็ดแรกผิดเม็ดต่อไปมันก็จะผิดเป็นกระบวนการไปเรื่อย ฉะนั้น ถ้าอยากจะให้ชีวิตถูกต้องต้องเริ่มจาก ความถูกต้องในเบื้องต้น กระดุมเสื้อเม็ดแรก กับรังดุมเม็ดแรกที่ควรจะอยู่ด้วยกัน นั่นก็คือความคิดคิดให้ถูกซะก่อน นะถ้าเราคิดถูกเอ๊ะทำไมเขาถึงมากดราคาเราได้ เพราะเราขายแบบตัวใครตัวมันหรือเปล่า มีการรวมตัวเป็นกลุ่มเป็นก้อน ขายกันแบบชัดเจนเป็นองค์กรเป็นสหกรณ์ไหม พอสืบสาวดูเฮ้ยอ๋อมันจากสาเหตุนี้ส่วนหนึ่งละ สอง ทุเรียนอ่อนเกินไปเอามาขายแหมก็เห็นแก่ตัวแล้วเกินในคนขอต่อว่าสักนิดนึงละโยมบางคนเนี่ยทุเรียนอ่อนแล้วก็เอามาขายกันก็ดูซิไปทำชาวบ้านชาวช่องเขาเดือดร้อนกันทั่วไปหมด นะคนที่ทุเรียนดีๆออกมารุ่นหลังๆก็ขายไม่ค่อยจะออกราคาก็ตกนะไปเทกันสามแยกปากแซงเต็มไปหมด นี่ ถ้าหากว่าสาวหาเหตุของทุกข์ในอริยสัจสี่ทุกข์ของชาวสวนในราคาพืชผลตอนนี้ชั่วโมงนี้ คือการการเห็นแก่ตัวของคนบางคน ขอบอกก่อนนะโยมนะใครที่ค้าขายพืชสวนโดยที่ทำเหมือนที่อาตมากล่าวเมื่อสักครู่นะ ทำบาปกรรมกับครอบครัวอื่นอีกเยอะแยะมาก ก็คือทำให้เขาเดือดร้อนเป็นกระบวนการ นะแล้วก็ทำให้พ่อค้าคนกลางมีความโลภมากมากขึ้นมันก็เป็นกระบวนของความ ของความทุกข์ที่ไม่รู้จักจบนั่นแหละ ก็ต้องขออภัยที่กล่าวอย่างนี้ไปจริงๆก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นพระปากจัดไปด่าใครว่าใครคือพูดตามเหตุตามผล ประการต่อมาก็คือ เมื่อเราคิดถูกแล้วว่าเอาละต้องรวมตัวนะต้องมาผลิต พืชผลของเราให้มีคุณภาพ นะแล้วก็ค้าขายกันไป ในส่วนนั้นนะค้าขายกันไป ก็คงจะเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วก็ดำเนินไปให้ถูกต้อง เหมือนกับคนคนหนึ่งไปหาหมอ หมอครับผมเป็นอะไรก็ไม่ทราบเอาเป็นอะไร จับหัวไหล่ก็เจ็บจับหัวเข่าก็เจ็บจับปลายเท้าก็เจ็บจับจมูกก็เจ็บจับหัวเจ็บเจ็บไปหมดเลยหมอเจ็บทั้งตัวจับตรงไหนเจ็บตรงนั้นหมอตรวจละเอียดละออ ทราบไหมอยู่หมอบอกว่าเป็นยังไง หมอบอกว่าคุณไม่ได้เป็นอะไรมาก เป็นอะไรครับหมอ นิ้วคุณหัก พอนิ้วคุณหักคุณจับขาคุณก็เจ็บจับหัวก็เจ็บจับหัวเข่าเจ็บอย่าว่าแต่จับตัวคุณไปจับเสาไฟฟ้าก็เจ็บ ความเจ็บทั้งโลกคุณจับทั้งโลกคุณเจ็บทั้งโลกมันเจ็บมาจากจุดเดียวคือนิ้วคุณ ตามหลักของศาสนาก็เช่นกันคือความทุกข์หลากหลายที่เกิดขึ้นในชีวิตเราทุกข์เพราะพ่อแม่แยกทางกัน นะทุกข์เพราะเงินไม่พอใช้ ทุกข์เพราะถึงสิ้นเดือนก็ต้องไปจ่ายหนี้จ่ายเครดิตอะไรเขาโอ้โหมันทุกข์สารพัดทุกข์หลากหลายสาขา มันมาจากจุดเดียวคือใจ ที่ยังเข้าถึงคำว่าเพียงพอไม่พบ สาวหาเหตุให้เจอ ในทุกๆปัญหามีส่วนปลีกย่อยยังไงบ้าง ก็หาให้พบ เมื่อเราหาพบแล้วแล้วก็ไปเกาให้มันถูกจุดเสีย นะถ้าเกาถูกจุดแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรละนะก็คือรู้ว่าเอานิ้วหักแก้ปัญหาที่นิ้ว ปัญหาของพืชสวนราคาตกเกิดจากการไม่รวมตัวกันขายหรือว่าพืชผลผลิตมาด้วยคุณภาพไม่ดีเอาก็แก้ไขเสีย ปัญหาของการไม่เงินทองไม่พอใช้ ก็ไปอย่าติดหนี้ติดสินมากเกินไปนักก็จบแล้ว ปัญหาก็จะเบาลงอาจจะไม่จบทีเดียวแต่เบาลงได้มาก นะเหมือนกับคนนะสามีตายก็ขุดหลุมฝังศพสามีเรียบร้อย ก็ไปนั่งพัดหลุมศพพัดหลุมศพพัดไปพัดมา คนก็เข้าไปถามไอ้เจ๊เป็นอะไร นั่งพัดหลุมศพ คือทุกคนก็หลายคนผ่านมาก็คิดนะแม่คนคนนี้ดีนะสามีตายแล้วยังมานั่งพัดไม่ให้แมงวันมันตอม บางคนก็คิดว่าเออยายคนนี้นี่ถ้าจะเพี้ยนซะละมั้ง ผัวตายแล้วมานั่งพัดหลุมศพมันจะเกิดประโยชน์อะไร แต่คนไม่เคยเข้าไปถาม มีอยู่คนหนึ่งไปถาม นี่เธอ มานั่งพัดหลุมศพทำไมเนี่ย ผู้หญิงคนนี้บอกว่าอะไรทราบไหม เขาบอกว่า สามีสั่งไว้ก่อนตาย สั่งไว้ว่าถ้าฉันตายแล้วถ้าหลุมศพฉันยังไม่แห้ง ห้ามมีผัวใหม่ ฉันก็เลยนั่งพัดให้มันแห้งไวขึ้นนะจะได้มีใหม่สักที คือถ้าคนคิดไปเองมันก็อย่างนู่นบ้างอย่างนี้บ้างแต่จริงๆแล้วอาจจะจากสาเหตุนี้นะคิดในอีกมุมหนึ่งเสีย ฉะนั้นวันนี้ญาติโยมทุกท่านอาตมาภาพก็ อนุโมทนาในบุญที่ ทุกท่านได้ร่วมกันสร้างต่อพระพุทธศาสนาและทุกๆศาสนาไม่ว่าจะเป็นพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ซิกฮินดูเตาเราจื้อโซโรเตอร์ทุกลัทธิทุกศาสนา พยายามเน้นย้ำให้คนเป็นคนดีเป็นความดีที่หลากหลายก็ประพฤติปฏิบัติตามหลักการของศาสนาของตนด้วยความถูกต้องเราจะพบกับความเจริญได้ไม่ยากนัก เจริญพร
หากวัน ที่เฝ้าคอย จากทางที่มืดมน สู่ถนน กว้างไกล ขอบคุณ ที่ให้ทาง ขอบคุณ
เราภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งบนเส้นทางชีวิตของคนไทย กรมทางหลวงชนบทเชื่อมโยงทั่วไทย เชื่อมใจคนทั้งชาติ
จังหวัดตราดเตือนประชาชนระวังปัญหาจากฝนฟ้าคะนองและลมกรรโชกแรงในระยะ หนึ่งถึงสอง วันนี้ นายทิตนานอุดมสุขหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตราดเปิดเผยว่าตามที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ตรวจสอบสภาวะอากาศกับกรมอุตุนิยมวิทยาพบว่าความกดอากาศสูงกำลังปานกลางได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศจีนตอนล่างโดยได้แผ่ลงมาปกคลุมถึงด้านตะวันออกของประเทศไทยและทะเลจีนใต้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองและมีลมกรรโชกแรงบางแห่งโดยเริ่มมีผลในภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกที่จะได้รับผลกระทบในระยะ หนึ่งถึงสอง วันนี้ ดังนั้นเพื่อเป็นการเตรียมการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝนฟ้าคะนองลมกรรโชกแรงที่อาจสร้างความเสียหายให้แก่ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนทางจังหวัดจึงได้กำชับให้ทุกอำเภอตลอดจนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งเร่งประชาสัมพันธ์ผ่านเสียงตามสายหอกระจายข่าวประจำหมู่บ้านและสื่อมวลชนท้องถิ่นแจ้งให้ประชาชนพร้อมรับมือโดยดูแลบ้านเรือนให้มีความแข็งแรงตัดแต่งกิ่งไม้ที่อยู่ใกล้บริเวณบ้านรวมทั้งงดใช้โทรศัพท์มือถือในที่โล่งแจ้งขณะที่ในส่วนของภาครัฐขอให้ตรวจสอบป้ายโฆษณาและสิ่งก่อสร้างที่ไม่แข็งแรงหากพบว่าอาจไม่ปลอดภัยกับประชาชนทั้งนี้หากประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาดังกล่าวสามารถแจ้งเหตุด่วนได้ที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตราดหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า เจ็ด สาม ศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ที่อยู่บริเวณ เสี่ยงภัยนะครับให้ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงในช่วงนี้นะครับและในขณะนี้ในจังหวัดตราดนะครับก็ได้ มีการแจ้งให้อำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับได้ให้แจ้งเตือนประชาชนนะครับและเกษตรกรในพื้นที่นะครับให้ทราบภัยเกี่ยวกับฝนตกฟ้าคะนองที่จะถึงสองวันนี้นะครับ
จังหวัดตราดจัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่และโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้บริการแก่ประชาชนในพื้นที่อำเภอเมือง นางสาวเบญจวรรณ อ่านเปลือง ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดเผยว่า จังหวัดตราดโดยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และส่วนราชการต่างๆได้จัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ณ โรงเรียนบ้านคลองปะทุนหมู่สี่ ตำบลแหลมกลัด อำเภอเมืองตราด โดยมีการบูรณาการโครงการร่วมกับโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน ทั้งนี้เพื่อเป็นการบริการวิชาการแก่เกษตรกร และองค์กรเกษตรกรชุมชน ให้สามารถดำเนินกิจการได้อย่างต่อเนื่อง มีการบริหารจัดการที่เป็นระบบ สามารถแก้ไขปัญหาในการประกอบอาชีพทางด้านเกษตร ให้กับเกษตรกรได้อย่างรวดเร็วสำหรับกิจกรรมหลักประกอบไปด้วยคลินิกพืช คลินิกดิน คลินิกสัตว์ และคลินิกประมง นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเสริม ได้แก่ คลินิกบัญชี คลินิกชลประทาน คลินิกสหกรณ์ คลินิกกฎหมาย คลินิกตรวจเลือดหาสารตกค้างให้กับเกษตรกร นอกจากนี้ในส่วนของโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุข จะนำหน่วยบริการภาครัฐจากทุกหน่วยงาน ให้บริการประชาชน เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน และรับทราบความต้องการของประชาชน โดยมุ่งเน้นให้ส่วนราชการลงพื้นที่แก้ไขปัญหาความยากจน และความเดือดร้อนต่างๆอย่างเป็นรูปธรรมด้วย จึงขอเชิญชวนเกษตรกรและประชาชนเข้ารับบริการจากการจัดโครงการทั้งสองตามวันและเวลาดังกล่าว ประภานาคพงศ์ประกาศขอเก็บแต้มจากเกมบุกระยอง เอฟ ซี ในเย็นวันนี้ ที่สนามฟุตบอลโรงเรียนตราดการคุณนายประภานาคพงศ์หัวหน้าผู้ฝึกสอนสโมสรตราด เอฟ ซี พร้อมสตาฟโค้ชนำนักเตะตราด เอฟ ซี เดินทางมาฝึกซ้อมตามปกติ แต่ในการฝึกซ้อมครั้งนี้ได้เติมแท็กติกเกมบุกด้านซ้ายและด้านขวา โดยให้กองหลังส่งลูกไปยังกองกลาง แล้วให้กองกลางส่งลูกตัดกองหลังของคู่แข่ง แล้วกองหน้าที่อยู่ด้านปีกทั้งสองด้าน ส่งต่อไปยังประตู เพื่อให้ศูนย์หน้าด้านซ้ายขวา เข้าชาร์จบอล โดยแท็กติกนี้ไปใช้แข่งขันกับทีมระยอง เอฟ ซี ที่จะแข่งขันในเย็นวันนี้ ซึ่งนักเตะแต่ละคนมีความมุ่งมั่นในการฝึกซ้อมในแท็กติกนี้เป็นอย่างดี นายประพันธ์กล่าวว่าการฝึกซ้อมในครั้งนี้เพื่อเป็นการเสริมแท็กติกการเล่นเกมบุก เพื่อเปิดเกมสู้ในระยอง เอฟ ซี ในจังหวัดระยอง โดยมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่น โดยเฉพาะกองหน้าอาจจะมีการส่งรัฐพรแซ่ตัน ลงเป็นศูนย์หน้า พร้อมกับทีมวิทย์ทองนิธิโรธ ขณะที่ศูนย์หน้าตัวใหม่ แม้จะไม่ได้ลงเล่น สิบเอ็ด ตัวจริง แต่ในท้ายเกมอาจจะส่งลงทดสอบฝีเท้า ซึ่งได้สั่งให้ทางลูกทีมอย่าประมาทผู้เล่นของระยอง เอฟ ซี และขอให้เล่นอย่างรัดกุม ตามแท็กติกที่ได้มีการฝึกซ้อมมา
ก็ทุ่มเทแล้วก็พร้อมที่จะลงไปทำหน้าที่ ก็เราก็ซ้อมกันมาค่อนข้างจะสมบูรณ์ ก็ตอนนี้ก็เน้นในเรื่องของ การจบสกอร์ที่แน่นอนของแนวรุก ก็แล้วก็เน้นในเรื่องของสมาธินักเตะที่สองเกมที่ผ่านมาเนี่ย คือเราโดนสองใบแดงเกมละแดง ก็ถือว่า เราก็มานั่งวิเคราะห์กันว่าคือเนื่องจากว่าไม่ว่า มันจะเกิดจากสาเหตุอะไรก็แล้วแต่คือเราเน้นให้นักเตะเนี่ย คือมีความอดทนแล้วก็มีสมาธิกับในเกมให้ให้มากให้เยอะขึ้น ก็คืออ่า คือไม่ไม่ไปสนใจว่าผู้ตัดสินจะตัดสินยังไง หรือว่าอะไรจะเกิดขึ้นในสนามเนี่ยคือขอให้มีสมาธิกับการเล่นอย่างเดียว ก็คือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ขอให้ ตั้งใจและเล่นแต่ฟุตบอล ครับ
นายประพันธ์กล่าวว่าเกมในวันนี้แม้ตราด เอฟ ซี จะแข่งขันในบ้านของระยอง เอฟ ซี ที่จะไม่มีกองเชียร์ของระยอง เอฟ ซี เข้ามาเชียร์ในสนาม ซึ่งตราด เอฟ ซี อาจจะได้เปรียบในส่วนของกองเชียร์ของตัวเอง แต่การเล่นกับทุกทีมไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใด นักเตะทุกคนจะต้องมีสมาธิและเล่นอย่างรัดกุม
เปลี่ยนแนวรุกในเรื่องของไม่ได้ปรับเปลี่ยนก็คือว่าเราก็พยายามจะปรับเปลี่ยนแล้วก็พยายามที่จะให้แนวรุกเนี่ยมีความชัวร์และความคมมากกว่าเดิม เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรามีโอกาสก็ค่อนข้างมาก แต่เราไม่สามารถบางทีในจังหวะที่เรามีโอกาสเราเราไม่ได้ ในขณะที่คู่ต่อสู้บางครั้งเนี่ยเขามีโอกาสแล้วเขาได้เลย เราก็ได้ทำการฝึกซ้อมทำอะไรกันเนี่ยในระหว่างช่วงของกองหน้าแล้วก็ แนวรุกทั้งมิดฟิลด์แนวรุกริมเส้น แล้วก็กองหน้าเราก็พยายามทำให้ชัวร์มากยิ่งขึ้นครับก็ผมว่าทุกคนมีโอกาสได้ลงเท่าๆกันหมดทุกคนครับขึ้นอยู่กับว่าในเรื่องของการซ้อม แล้วก็การซ้อมที่อยู่ในสนาม อยู่นอกสนาม คือทุกอย่างจะทีมงานสตาฟเนี่ยจะเป็นประเมินผลในเรื่องของการซ้อม แต่ว่าถ้าถามทั้งคู่เนี่ยคือคิมเนี่ยก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการมาฝึกซ้อมกับกล้ามเนื้ออะไรต่างๆ แต่ก็มีโอกาสลงในช่วงท้ายๆเกมแน่นอนคิม แต่รัฐพรเนี่ยก็มีโอกาสก็คือค่อนข้างจะสูง เพราะว่าในอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ถือว่าก็ดูแลตัวเองค่อนข้างจะดี เอ่อผมถือว่า ก็ส่วนหนึ่งเราก็ต้องได้เปรียบครับ เพราะว่าเรามีกองเชียร์เราไป เพราะกองเชียร์เขาไม่สามารถเข้าไปได้ แต่ก็อย่าลืมว่า มันก็เป็นการเล่นสนามที่บ้านเขาเนี่ยผมคิดว่านักเตะเขาก็ต้องสู้กับเราเต็มที่อะ ก็คือถ้านักเตะเราไม่ประมาทผมก็ว่าเราก็มีโอกาสเพราะเราก็ ถึงแม้จะไปเล่นในสนามบ้านเขาแต่เราก็ยังอบอุ่น เพราะว่ามีแฟนฟุตบอลมีแต่ของของเราไป มันก็เหมือนกับเล่นในบ้านเราเพราะนั้นกำลังใจหรือเสียงเชียร์เนี่ยก็คงจะช่วยทีมเราได้เยอะ แล้วก็ผมคิดว่าถ้า พวกเราไม่ประมาท พวกเราก็น่าจะประสบความสำเร็จครับ
พยากรณ์อากาศประจำวัน ภาคตะวันออกตอนบนของภาคมีอากาศร้อน กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆร้อยละยี่สิบของพื้นที่ มีลมกรรโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี และระยอง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด มีนาคมนี้ จะมีฝนฟ้าคะนองและลมกรรโชกแรง เกษตรกรควรระวังอันตรายและป้องกันความเสียหายจากสภาวะดังกล่าว สำหรับไม้ผลที่อยู่ในระยะเจริญเติบโตทางผล เช่นมังคุดทุเรียน ชาวสวนควรดูแลให้น้ำอย่างเพียงพอ เพราะถ้าได้รับน้ำไม่เพียงพอ จะทำให้ผลผลิตด้อยคุณภาพ ซึ่งหากขาดน้ำจะทำให้ผลร่วงหล่นได้ และเนื่องจากระยะต่อไปนี้ปริมาณและการกระจายฝนจะลดลง เกษตรกรควรใช้น้ำที่เก็บกักไว้อย่างประหยัด เพื่อจะได้มีน้ำไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้ง
เปิดบริการแล้ว รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัย โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา มิติใหม่ของคนเมืองตราด The Night ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาและพบกันทุกค่ำคืนที่ The Night